เดี๋ยว
นายอนันต์
ไว้จังหวะ
นิมมานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยหรือสภท.
ดีๆ มานะครับแล้วก็มีเลือกตั้งคณะกรรมการ
58 ปี
ก็ถือว่าทุกอย่างผ่าน
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคม
เรียบร้อยดี
โดยมีการสรุปผลงานประจำปี
ครับก็
2565 และแนะนำคณะกรรมการสมาคมชุดใหม่ที่ได้รับการเลือกตั้งขึ้นมา
แต๋ว นัดดาเหล่าชูวงเนี่ย ดูแลให้ตอนนี้นัดดาเขาก็โดน
มี นายยุทธนาหยิมการุณอดีตอธิบดีกรมธนารักษ์ดำรงตำแหน่งอุปนายกสมาคมฝ่ายบริหาร
ผมต่อเลยนะพี่นะ ก็มีทางคุณวิภาดาดวงรัตน์รองผมไม่ไปนี่
นางสาวกรองทองชานรงค์ประธานฝ่ายปฏิคม
ก็ไปกันแล้วกัน คือการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ต้องอยู่ใน
รวมทั้งคณะกรรมการท่านอื่นๆ
มี
อาทิ
จัดขึ้น
นายซ้อน
เพื่อหารายได้ช่วยเหลือ
คงชัยภาคิน อุปนายกฝ่ายวิชาการ
ผู้พิการทางการใช้
นายบุญเลิศ พุทธเจริญ
นะครับ
อุปนายกภาคเหนือ นางวันธนาวิริยกุล อุปนายกภาคใต้ นายสิริชัย
ทางสมาคมนักข่าวค่าใช้จ่ายเยอะ
วัชรินันท์ อุปนายกภาคตะวันออก
ก็เลยบอกว่าตรงส่วนนี้เรื่องของ
และนายธวัชชัยเฟื่องอนันต์บรรณรักษ์เป็นต้น
ค่าใช้จ่าย เดี๋ยวไว้ ก็มาของสมาพันธ์และคุณดำริวิยกุลที่ปรึกษานะครับแล้วก็มีผมแล้วก็ทางเลขาภากรยางแจม แล้วก็มีทาง เหรัญญิกจากสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแล้วก็ คณะกรรมการจากสมาคม นักข่าวหนังสือพิมพ์คุณสายันจากสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนประเทศไทยแล้วก็สมาคมนักข่าว ช่างภาพกีฬานะครับรวมทั้งหมดประมาณ7องค์กรสมาคมที่ร่วมประชุมในวันนั้นด้วยนะครับวันที่3พฤศจิกายนที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นเรื่องแจ้งเพื่อทราบที่กิจกรรมภายในรอบ2 เดือนกว่าที่เราไม่ได้คุยไม่ได้พบเจอกันนะ